สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องราวนะครับของคู่รักต่างวัยที่ดังมาช่วงหนึ่ง นั่นก็คือคู่ของยายจันลากับน้องตั้งนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เงียบหายเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวคราวอีกทีหนึ่งก็ลูกสาวนะครับ ลูกสาวที่ชื่อแม่อ้อยนะครับ ก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ได้มาถามข่าวคราวนะครับ เกี่ยวกับยายจันลากับน้องตั้งเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปเสียงนะครับ ที่จากช่องนะครับป้าอ้อยนะครับ ก็คือลูกสาวของยายจันลาเนาะนะครับ ก็เราจะได้ฟังที่ยายจันลาพูดว่าความสัมพันธ์ระหว่างยายจันลากับน้องตั้งณขณะนี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับผมมาครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
สวัสดีค่ะ เห็นละเด้อจ้ะแม่จันลา นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาไกลขนาด มาถึงแล้วนะจ๊ะ นี่แม่จันลานะจ๊ะ อันนี้แม่ตูนนะจ๊ะ เพิ่งขึ้นมาจาก <laughs> เลี้ยงควาย
สบายค่ะ อยู่คนเดียวเสมอนี่ไปเรื่อยๆค่ะ
ฟังจากแม่จันลาด้วยจ้ะป้าอ้อยสิบอกอันนั้นเหรอแล้วถามหาแม่จันลากับน้องตั้ง เพื่อนแยกกันอยู่เหรอเด้อจ้ะป้าอ้อยเว้าตรงๆชัด
ทำงานเงินเพิ่นแล้วบ่มีไผยายไปบ่ได้
ๆแยกกันแล้วก็ว่าแยกกันเลย
แยกกันอยู่เลยแล้วเพราะว่ากูไปอยู่เพิ่นกูอยู่บ่ได้
เพราะว่าป้าอ้อยก็บ่รู้ว่าสิตอบคำถามจากใดเนาะจ้ะแยกก็คือแยกเนาะจ้ะเนาะเว้าตรงๆชัดๆไปเลยเนาะจ้ะ
เมื่อบุญพ่อบุญแม่เพิ่นได้เพิ่นเมื่อจ้า
นี่ <laughs> ป้าอ้อยก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะเปิดมาใกล้ <laughs> แค้วก็บ่มีแล้วข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
ยาหลายค่ะ ยาลูกส่งมาก็ได้ไปฉีดแต่ยาค่ะนะอยู่น้ำยาเสมอนี่โรคมันมีอยู่ห้าอย่างค่ะ <laughs> พังผืดมาล่าหลัง
ค่อยไปซื้อยาแก้เชื้อรานั่นเขาบอกว่า เขาถามว่าเจ้าเป็นโรคอีหยังอยู่บอกค่อยก็ว่าทั้งความดันทั้งไทรอยด์ทั้งหยังแล้วเขาก็เลยบ่กล้าเอาจัดยาให้ เขาว่าให้ไปหาหมอ เขาก็เลยเอายาพ่นมาให้แทน ก็เลยได้ซื้อหัวเพิ่นป้าอ้อยส่งเงินมาให้ก็ไปหาหมออยู่บ่บุ
ก็ไปหาหมอฉันกูจะไปอยู่บ่
อ่ะอันนี้ก็เป็นหลังๆก็จะเป็นลูกกับแม่นะครับ เขาได้คุยกันนะครับ ก็นะครับสรุปนะครับ ก็คือว่ายายจลากับน้องตั้งเลิกกันจริงไหม นะครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับ เมื่อกี้ FC ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่า ตอนเนี้ยนะครับ จากปากยายลาเลยก็คือว่าแยกทางกันแล้วนะครับ แยกทางกันแล้วหมายถึงว่าแยกกันแบบน้องตั้งก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านยายจันลานะครับ น้องตั้งไปอยู่ไหน น้องตั้งไปอยู่บ้านยายครับ บ้านยาย ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านดงสารนั่นแหละครับ บ้านยายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ยายจันลาก็บอกว่ายายจันลาก็ไปอยู่ที่บ้านยายกับน้องตั้งไม่ได้นะครับ ก็อันนี้คือข่าวคราวล่าสุดนะครับ แมงกะบี้ก็ได้หาแหล่งข้อมูลมานะครับ ก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาว่านะครับ ขณะนี้สถานะของยายจันลากับน้องตั้งได้แยกทางกันอยู่ แต่อะไรครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่จะเลิกกันนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ยินจากปากยายลาเลยว่าเลิกกัน ยังไม่ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีหวังครับทุกคน หมายถึงว่าเขาแค่แยกกันอยู่เฉยๆครับนะ เขาแค่แยกกันอยู่เฉยๆนะครับ เขายังไม่ได้เลิกกันนะครับ คือทั้งสองคนเนี้ยอายุอ่ะมันห่างกันมากนะครับ รุ่นยายกับรุ่นหลานเลยนะครับ ยายจันลากับน้องตั้งเนี่ยคนละรุ่นกันเลยนะครับ ยายจันลาเนี่ยไม่ใช่รุ่นแม่ของน้องตั้งนะ เป็นรุ่น โอ้โห รุ่นป้ารุ่นยายเลยนะครับ นะ แก่กว่านั้นอีกนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ดูข่าวคราวไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ว่า เอ๊ะ ทั้งคู่เนี่ยจะมีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่านะครับ แล้วนะครับ ช่องนะครับ ช่องรักต่างวัยนะครับ ของยายจันลากับน้องตั้งเนี่ยนะครับ สรุปแล้วได้ทำต่อหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะเปิดให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแบบว่าไม่ได้ยาวมากเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ คลิปนี้นะครับทุกท่าน เอาครับ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวคราวเรื่องช่อง YouTube นะครับ ของยายจันลากับน้องตั้ง ยังทำต่อไหม หรือยังไงนะครับ มาฟังกัน
เอาไว้ข้างเฮือน
ได้หมวกป้าอ้อยเอาไปใส่แล้ว
หมวกลิงให้คุณ เวลาแม่อันบ่สำบายค่ะ FC ทุกท่านค่ะ คึดฮอด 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 FC ทุกท่านค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิป ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ รอลูกสาวมาสิถ่ายคลิปค่ะ ลูกสาวว่างงาน เวลาเพิ่นเหนื่อย เพิ่นขึ้นมาถ่าย ถ้าว่าง ถ้าหยัง โอ้ย แม่จันลาเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะ โทรศัพท์อะ ถ่ายคลิปมันถ่ายเป็นอยู่ แต่ลงคลิปบ่เป็นค่ะ ฉะนั้นเฮ็ดเอาเองแล้ว ก็เลย รอลูกสาวเลยค่ะ
ช่องรักต่างวัยของแม่จันลาปิดจ็อบแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่มีแล้วเนาะจ้ะ
ค่ะ รอค่ะ รอ ถ้าหากแม่จันลา ถ้า
ไม่มีแล้วรักต่างวัยเนาะค่ะเนาะ
แม่จันลาสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นมาจ้างแม่ถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่ง แม่ก็สิถ่ายอยู่ดอก แต่ว่าบ่แม่นช่องเจ้าของ เพิ่นมาบ้านมาหยังไปรีวิว แม่ก็สิถ่าย ยังว่าลดแล้วปีใหม่หลายอยู่ดอก
เพราะโทรศัพท์ที่ไปสร้างช่องหั้นอยู่นำหมอตั้งแล้วจ้ะเนาะ
ค่ะ หมอตั้งเอาไป
โทรศัพท์ช่องก็อยู่นำเพิ่นพุ้นเนาะจ้ะเนาะ แม่จันลาเฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วค่ะ ช่องรักต่างวัยก็คือไม่มีแม่จันลาแล้วนะจ๊ะเนาะ มีแต่ช่องป้าอ้อยนี่แหละเหลืออยู่ตอนนี้นะ ป้าอ้อยอย่างเดียวนะจ๊ะ ป้าอ้อยไปเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้ถ่ายแล้วนะจ๊ะ เลิกงานมาก็เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ มืดตึ๊บ
อ่ะ โอเคครับ เรื่องช่องนะครับ ก็เป็นอย่างนะครับที่ป้าอ้อยบอกนะ ก็คือว่าช่องน่ะอยู่ตรงน้องตั้งนะครับ ซึ่งน้องตั้งน่ะจะเป็นคนถ่ายแล้วลงได้เพียงคนเดียว เพราะว่ายายจันลาทำอะไรไม่เป็น เพราะฉะนั้นก็ยืนยันแล้วว่าปิดจ็อบใช่ไหม คำว่าปิดจ็อบนี่ก็คือคงไม่ได้ทำต่อนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าช่องรักต่างวัยก็คงไม่ได้ทำต่อนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นตำนานไปนะครับ ส่วนยายจันลาเนี่ยก็เห็นว่าก็รับงานรีวิว หรือถ้าใครมาถ่ายหรือจ้างอะไรเขาก็รับนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็อย่างที่ว่านะ ก็คือแมงกะบี้น่ะ ปีหน้าผมจะไปทำคอนเทนต์นะครับ ที่ภาคอีสานนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสแมงกะบี้ก็จะแวะไปเยี่ยมยายจันลา แล้วก็อาจจะมีถ่ายคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ แล้วก็ให้ค่าจ้างนะครับ ในการถ่ายงานอะไรก็ว่าไปเป็นสินน้ำใจกันนะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากเห็นยายจันลานะครับ ก็รอปีหน้าก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหายายจันลานะครับ กับแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ ไปเยี่ยมเยียน เพราะว่าเป็นคู่รักต่างวัยบ้านอากาศอำนวยเหมือนกันนะครับ ก็ผมไปเยี่ยมไปเยียนนะทุกคนนะครับ เพราะว่าคนก็เคยแบบถ่ายคอนเทนต์ร่วมกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ที่ผมไปหาคอนเทนต์ใหม่เนี่ย คือไม่ใช่คอนเทนต์รักต่างวัยนะครับ เพียงแต่ว่าคอนเทนต์รักต่างวัยเนี่ย คือผมจะถ่ายคู่แม่บัวน้องจ๊อบ ก็คือถ่ายลง TikTok เพื่อดันกระแสรักต่างวัย ก็อาจจะมียายจันลาบ้างนะครับ มียายจันลาบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายคู่กับน้องตั้ง เพราะว่าเขาแยกกันอยู่ใช่ไหม ก็คือไม่ได้ถ่ายคู่กันนะครับ ก็คือหลักๆก็จะเป็นคู่แม่บัวน้องจ๊อบที่จะลงทาง TikTok นะครับ ก็อันนี้คือดันกระแสในช่องทาง TikTok นะครับทุกคน ส่วนช่องทางของ YouTube เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องหาคอนเทนต์อื่นเสริมไป แล้วก็หาช่องทาง ถ้าผมเจอช่องทางแล้วเนี่ย ผมก็ต้องไปถ่ายคอนเทนต์นั้นๆนะครับ เพราะว่ารักต่างวัยเนี่ย ผมจะมีคนดูเยอะก็เฉพาะทาง TikTok เท่านั้น ถ้าทาง YouTube ไม่ค่อยเยอะ ถ้ามันไม่ใช่ประเด็น ถ้าถ่ายชีวิตส่วนตัวเนี่ยคนดูไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นยายจันลาเนี่ย โอเคนะ คนดูอยู่ ถ้าเป็นของยายจันลานะครับ ก็คืออันนี้คือที่ผมไปถ่ายมาก็คือว่าถ้าได้ถ่ายยายจันลาเนี่ย คนจะดูเยอะกว่าของแม่บัวนะครับ ส่วนของแม่บัวกับน้องจ๊อบนั้น เขาก็จะมี FC ของเขาในช่องที่ดูอยู่นะครับ ของผมก็เป็นช่องที่เปิดช่อง YouTube ให้กับแม่บัวน้องจ๊อบนะครับ ก็ยังไงปีหน้าเดี๋ยวเจอกันหลังเดือนกุมภาพันธ์นะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้แมงกะบี้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน เพราะว่าต้องทำดูแลบ้านให้ดีนะครับ คือเคลียร์บริเวณบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปทำงานข้างหน้านะครับทุกคน ก็ได้ฟังข่าวคราวไว้แล้วนะครับทุกคนนะครับ มันก็เป็นธรรมดาแหละเรื่องผัวเมียนะครับ ไอ้คำว่าแยกกันอยู่เนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเลิกกันนะครับ จริงๆนะ บางครั้งอ่ะเขาแยกกันอยู่อ่ะ บางทีมันคิดถึงกันนะ ด้วยความคิดถึงอ่ะ นี่แหละครับ เขาจะไม่ไปหากัน แค่แยกกันเฉยๆ ถ้าคิดถึงก็ไปหากันได้ เพราะว่าน้องตั้งกับยายลาอยู่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็บ้านยายกับบ้านยายลาไม่ได้ไกลกันมากเลยครับ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับผม ก็อุ้ยนานแล้วนะ บ้านดงสารน่ะ ผมไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่ผมไปถ่ายคอนเทนต์ครั้งสุดท้ายก็คือ ช่วงรักต่างวัยช่วงสุดท้ายเนาะที่ไปเปิดตัวหลายๆคู่น่ะอันนั้นคือช่วงสุดท้ายจำได้ว่าที่ผมไปหายายจลาครั้งสุดท้ายก็คือ พาคู่แม่หญิงน้องยนต์เนี่ยนะครับ พาคู่แม่หญิงน้องยนต์ไปหานั่นแหละครับ อันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ไปแล้วก็ได้เจอทั้งคู่ด้วยวันนั้นนะครับ ได้เจอทั้งคู่ด้วย นั่นคือคลิปสุดท้ายที่ผมได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ FC ได้เห็นอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าผมได้เดินทางไปถ่ายคอนเทนต์ที่ภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวจะแวะไปที่สกลก่อนนะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวค่อยหาทิศทางว่าเราจะไปทางไหนต่อนะครับ ถ่ายรักต่างวัย ผมไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ยาวนะครับ บอก FC อีกครั้งหนึ่ง คือผมจะถ่ายเพื่อดันช่อง TikTok ให้ผมเนี่ย ให้ช่อง TikTok ผมเนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ให้กระแสรักต่างวัยได้กลับมาแบบกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง ให้มันขึ้นในฟีดนะครับทุกท่าน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ